สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมบังแงะวิเคราะห์บอลในวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้นะครับมีฟุตบอลเตะกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เป็นนัดสุดท้ายของบางลีกนะครับ อย่างลาลิกาสเปนนะครับวันนี้ก็จะเตะเป็นนัดสุดท้ายเตะพร้อมกันทั้งหมดเลย 10 คู่นะครับ วันนี้ใครที่ชื่นชอบฟุตบอลลาลิกาสเปนก็ติดตามเชียร์ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีฟุตบอลมาฝาก 2 คู่เป็นฟุตบอลชิงถ้วยนะครับ มีเดฟเวโพคาว1คู่แล้วก็ฟุตบอล FA คัพอีก 1 คู่นะครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับวันนี้ไกเซอร์สลาเทิร์นนะครับจากลีกา2เยอรมันนะครับวันนี้จะพบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลล่าสุดนะครับ เลเวอร์คูเซ่นของกุนซือชาบี้อลอนโซนะครับก็เพิ่งพลาดท่าต่ออตาลันตาไปนะครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับแพ้ให้กับอตาลันตา 3-0 นะครับต้องยอมรับว่าวันนั้นครับอตาลันตาเนี่ยมาดีเหลือเกินนะฮะเลเวอร์ต่อบอลไม่ได้นะครับ จบไม่ได้เลยทำให้แพ้ไป 3-0 นะครับจากอาเจมาลุกแมนทั้ง 3 ลูกเลยนะครับและเป็นการพ่ายแพ้นัดแรกนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับก็พลาดท่ากับอตาลันตาไปครับเสียสถิติไร้พ่ายไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์บอลคู่ชิงเดเบโพคาวกันนะครับไปที่ไกเซอร์สลาเทิร์นก่อนนะครับไกเซอร์ 5 นัดหลังนะครับที่เล่นในลีกนะฮะชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะบราวชไวไป 5-0 ส่วนเลเวอร์คูเซ่นนะครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 1 แล้วก็เสมอ 1 นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งพลาดท่าแพ้กับอตาลันตาไป 3-0 นะครับ เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านไกเซอร์สลาเทิร์นนะครับวันนี้ลูกทีมของไฟแฮมฟุงเคิลนะครับก็สามารถพาทีมทะลุเข้าถึงรอบชิงได้นะครับในถ้วยเดเบโพคาวนะครับวันนี้ตัวหลักๆก็อยู่ครบนะครับจะไม่มีแค่ยาวเอเวดี้กับรักนาอาเช่นะครับที่บาดเจ็บเพียงแค่2รายนะครับ นอกนั้นพร้อมลงสนามทุกคนนะครับคาดว่าวันนี้นะครับไฟแฮมฟุงเคิลนะครับโค้ชของไกเซอร์จะจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 นะครับมีดานิเอลฮันลิกยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนแดนกลางวันนี้จะส่งเคนนี่เลดอนโดมารอนริเตอร์ทิโมเตอุสปูคาสนะครับคอยทำเกมลุกร่วมกันนะครับ ส่วนเรเบอร์คูเซ่นนะครับผมซื้อชาบี้ลอนโซ่วันนี้ครับ ตัวหลักอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นโยนาสฮอฟมันวิกตอร์โบนิเซฟอเลสกิมาโดฟอเรนเวียสนะครับวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ คาดว่าวันนี้นะครับอลอนโซจะจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 นะครับมี วิกตอร์โบนิเซฟยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนแดนกลางวันนี้จะส่งโยนานฮอฟมันฟอเรนเวียสอเลสกิมาโดโรเบิร์ตอันริกแล้วก็ครานิชาก้าคอยทำเกมลุกร่วมกันในแดนกลางนี้ครับคู่นี้ครับไม้กั้นเปิดออกมาที่เลเวอร์คูเซ่นนี่ครับคงอยู่ 2 เมตรครึ่งนะครับและล่าสุดไหลไปที่ 2 เมตรครึ่งนิดๆนะครับก็เป็นราคาที่เรานะครับคาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าจะต้องประมาณนี้นะครับ เผลอๆก่อนเตะสัก1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงอาจจะไหลไปถึง3ก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาไหลกระจายนะฮะ คือผมมองแล้วเนี่ยยังไงเลเวอร์ก็แชมป์นะครับแต่ว่าไม้กั้นที่เปิดออกมาเนี่ยจะถึงไหมต้องลุ้นเอานะครับ แต่ถ้า 30 นาทีแรกนะครับเลเวอร์กดได้เนี่ยผมว่ายังไงเกิน 3 แน่นอนนะครับคู่นี้วัดใจ ไปที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับวันนี้ชาบี้อลอนโซจะแผงฤทธิ์อีก 1 วันนะครับคู่นี้เชียร์ เลเวอร์คูเซ่นครับ คู่ที่2นี่ครับเป็นการชิงบอลถ้วยเหมือนกันนะครับแต่เป็นถ้วย FA ครับของอังกฤษนะครับเป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในอังกฤษแล้วนะครับถ้วยนี้ วันนี้เป็นศึกเมืองแมนเชสเตอร์นะครับระหว่างแมนซิกับแมนยูนะครับวันนี้จะเตะกันที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับใครที่รอคอยก็ อยู่หน้าจอได้เลยนะครับ เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังของทางแมนซิกันก่อนนะครับแมนซิ5 นัดหลังเนี่ยไม่แพ้ใครไม่เสมอใครนะครับชนะรวดทั้ง 5 นัดเลยนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไป 3-1 ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์มหลังๆมาเริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับหลังจากที่บรูโน่แฟร์นันด์ครับหายเจ็บทำให้แดนกลางแมนยูดูดีขึ้นนะครับอย่างทันตาเห็นเลยนะครับบรูโน่แฟร์นันด์กลับมา 2 นัดก็ชนะรวดทั้ง 2 นัดเลยนะครับ แมนยูเนี่ย5 นัดหลังเนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกชนะไบรตันนะครับเป็นนัดปิดท้ายฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับ2-0 เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้เป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับกุนซือหัวใสของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะผู้เล่นตัวหลักอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นคิวินเดอบรอยฟิลโฟเดนเออร์ลิงฮาลันด์แมโดซินวานะครับตัวหลักอยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับก็คาดว่าวันนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 ครับมีเออร์ลิงฮาแลนด์ยืนเป็นหน้าเป้านะฮะส่วนแดนกลางวันนี้จะส่งฟิลโฟเดนคิวินเดอบรอยเบโดซินวานะครับคอยทำเกมรุกร่วมกันนะครับส่วนแดนกลางครับวันนี้จะมี โรดิโกเอร์นันเดสกับมาเตโอโควาซิชนะครับคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางนะครับ วันนี้หลังนะครับ4คนจะเป็นไคลวอลเกอร์มาดิโอคันจีรูเบนดิอาสแล้วก็ยอสโกกวาดิโอนนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับของกุนซือเอริกเทนฮากนะครับ ช่วงนี้มีข่าวครับกระแสแรงมากว่าเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับน่าจะไปแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมนะครับ มี2รายชื่อคือพอสโปเชติโนกับคิรันแมคเคนนานะครับแต่ว่าในรายของแมคเคนนาเนี่ย ดูจะมีความเป็นไปได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับความพร้อมล่าสุดนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัวเจ็บเริ่มทยอยกลับมาทีละคนทีละคนนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่เมสันเมาท์ลุคชอและก็ไทเลอร์มาเลเซียเพียงแค่3รายที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับนอกนั้นก็พร้อมลงสนามนะฮะ คาดว่าวันนี้นะครับเอริกเทนฮากจะจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 นะครับมีลาสมุทหอยลุนยืนเป็นหน้าเป้าวันนี้แดนกลางนะครับจะส่งอเลฮานโดกานาโชบูโน่แฟร์นันเดสอามัสดิยอโลคอบบี้ไมนูแล้วก็คาไซมิโลนะครับคอยขับเคลื่อนเกมรุกในแดนกลางนี้ครับ แม้กันคู่นี้ครับเปิดออกมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับข่มอยู่1 เมตรครึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่ากับไม้กั้นที่เปิดมาผมว่าแพงเกินไปครับสำหรับ นัดชิงถ้วย FA ครับนะครับ เตะแค่นัดเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมมองว่ามันไม่น่าจะขาดถึงขนาดนี้นะครับยังไงวันนี้ผมมองว่าแมนยูเนี่ย ถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะครับหรืออาจจะ ทำเซอร์ไพรส์นะครับเป็นแชมป์ FA ครับ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ มองฟอร์มโดยภาพรวมนะครับแมนซีเนี่ยดูดีกว่าแมนยูก็จริงนะครับแต่วันนี้เป็นนัดชิง บอลถ้วย FA ครับอย่าลืมว่าเตะกันแค่นัดเดียวนะครับ ยังไงก็แพงไปนะครับสำหรับผมนะครับกับไม้กั้น1 เมตรครึ่งเนี่ยแพงไปนะฮะ แล้วอย่างคือแมนยูตอนนี้เริ่มกลับมาฟอร์มดีนะครับแล้วสังเกตได้เลยว่าแมนยูเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆที่อยู่ใน weight เดียวกันเนี่ยจะทำได้ดีเสมอนะครับก็วันนี้เชื่อว่าแมนยูเนี่ย จะแพ้ในเกมไม่เกิน1 เม็ดหรืออาจจะเสมอในเกมนะครับแล้วก็ไปดวลถึงขั้นช่วงต่อเวลาหรือโดนจุดโทษกันเลยนะครับคู่นี้วางที่แมนยูครับ ก็ครบถ้วนครับฟุตบอล2คู่ในวันนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันกับบังแงะวิเคราะห์ฟุตบอลใหม่นะครับ สำหรับคืนนี้เดี๋ยวรอดูครับว่าจะไลฟ์สดไหมนะครับถ้าไลฟ์สดก็น่าจะแจ้งเตือนที่ TikTok ของท่านนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมได้นะครับถ้าผมไลฟ์สดนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับกล่าวสวัสดีครับ